สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บี พุทธิพงษ์เล่าชีวิตหลังถูกจำคุกคดีกปปส.หลุดเก้าอี้รัฐมนตรีสู่เกษตรกร ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ห้าอดีตแกนนำกปปส.พ้นสมาชิกความเป็นสสจากกรณีถูกคุมขังตามคำพิพากษาของศาลอาญาในคดีขัดขวางการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนนำไปสู่การรัฐประหารในปีเดียวกันโดยหนึ่งในนั้นมีพุทธิพงษ์ปุณณกันอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐรวมอยู่ด้วยล่าสุดพุทธิพงษ์ปุณณกันอดีตแกนนำกลุ่มกปปส.อดีตนักการเมืองและรัฐมนตรีคนดังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังว่างงานทางการเมืองและพลิกบทบาทสู่เกษตรกรมือใหม่โดยเจ้าตัวเล่ารายละเอียดทั้งหมดดังนี้ช่วงนี้มีเวลามากขึ้นและหลายคนถามมาว่าทำอะไรบ้างพอมีเวลาก็ได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างครับมีเวลาอ่านหนังสือมีเวลาศึกษาหาข้อมูลอะไรใหม่ๆหลายเรื่องเริ่มลองหาอะไรทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเริ่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้วเลยชวนกันมาปลูกผักทานเองที่ไร่ของคุณปู่คุณย่าที่ทำไว้ตั้งแต่เราเด็กๆไม่ได้มีเวลามาดูแลสานต่อสิ่งดีๆที่ท่านทำไว้ให้เริ่มจากปลูกแปลงเล็กๆไว้ทานเองในครอบครัวปลอดสารพิษผลผลิตออกมาดีเกินคาดตั้งแต่วันแรกที่ลงกล้าพันธุ์เฝ้าดูการเติบโตทีละวันจนสามารถเก็บมาทานได้ส่งให้พี่ๆเพื่อนๆได้ลองชิมเสียงตอบรับดีมากขยายไปเรื่อยๆเริ่มทำเป็นระบบเอาหลักวิชาการทางการเกษตรมาใช้เอาดินไปวิจัยหาความเหมาะสมอยากจะเอาเทคโนโลยีมาเสริมขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเวลาผ่านมา ห้าถึงหก เดือนวันนี้มีความสุขมากๆกับสิ่งที่ได้ทำทุกคนในครอบครัวเราช่วยกันคนละไม้คนละมือสนุกมากๆได้เป็นเกษตรกรมือใหม่เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองภูมิใจและเข้าใจพี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรมากขึ้นเข้าใจในปัญหาและความยากลำบากในทุกขั้นตอนการปลูกคงต้องเรียนรู้ต่อไปอย่าหยุดคิดและลงมือทำครับขอขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ลืมกันนะครับยังคิดถึงทุกคนเสมอและติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ตลอดครับขอส่งให้กำลังใจให้ทุกๆคนเราจะผ่านวิกฤตต่างๆในครั้งนี้ไปด้วยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ